สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันอังคารทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ค่ะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่แปดถ้วย ในสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อก้าวไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า ถึงจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนัก แต่ก็ต้องทำใจค่ะ เรื่องการเงินเป็นไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ การเงินคล่องตัวดี คิดอยากทำอะไรช่วงนี้ลงมือได้เลยค่ะ เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น บางท่านอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ด้วยนะคะ อาจได้รับเป็นโบนัสก้อนโตก็ได้ หรือว่าเป็นทรัพย์สินอื่นก็ได้ค่ะ เป็นช่วงที่ดวงการเงินดีค่ะ เรื่องการงานเป็นไพ่เก้าถ้วย คนที่ทำงานด้านอาหารการกินช่วงนี้ เฟื่องฟูรายได้ดีนะคะ แต่ถ้าหากเป็นงานอื่น ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ถึงแม้จะไม่ค่อยสนใจงานเท่าที่ควร เพราะว่าจิตใจมัวไปหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่กับเรื่องอื่นค่ะ เรื่องสุขภาพขึ้นไพ่เดทนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ ระวังปัญหาเกี่ยวกับไต แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ค่ะ เช่นท่อปัสสาวะ รังไข่ หรือว่าต่อมลูกหมากค่ะ มาดูเรื่องความรักนะคะ ไพ่ราชาถือไม้เท้า คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจตรงสเปค แต่ว่าต้องดูดีๆค่ะว่าโสดจริงหรือเปล่า สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ทุ่มเทกับเรื่องงานมาก จนไม่ค่อยมีเวลาให้แฟน แต่ถึงจะไม่ค่อยมีเวลาก็ยังพยายามทำหน้าที่คนรักที่ดีค่ะ ดูแลกันและกันในเรื่องอื่นแทนค่ะ